ขับไปอีกประมาณ3 โลก็เวโรนาเดี๋ยวพักกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะกลับก็เขากลับเราจะ
ครับ อ่า
ไปต่อด้วยกันไหม
ไปไปไปพี่
เดี๋ยวเราต้องจูน
เอ้ยรถผมจอดไม่เท่เลย กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแอดมิน 321 Let's go นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะฮะเรากำลังเดินหน้าไปเวโรนานะครับเวโรนาทับลานนะครับโอ้โห อยากจะบอกว่าวันนี้แม่งโคตรจะร้อนเลยนะร้อนแบบเหี้ยร้อนอ่ะ ร้อนแบบสุดๆอ่ะ คือเรื่องดำนี่ biker นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะตัวดำปีแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะใครที่อยากขับรถนะฮะ ใครที่จะซื้อก็ตัดสินใจดีๆนะฮะ มันเท่มันหล่อก็จริงครับแต่มันโคตรจะร้อนเลยผมบอกเลยร้อนแบบ คือซื้อรถเก๋งคือมึงสบายอ่ะมึงจะไปเที่ยวไหนอ่ะคิดดีๆแต่ถ้าชอบก็เอาเลยฮะตามสบายตามถูกใจเลยครับ ชอบคันไหนก็จัดคันนั้นครับผม ไปฮะวันนี้ ผมอยากจะบอกว่าเขาขับกันเร็วมากๆเลยนะ ผมขนาดขับ R6 อ่ะ ผมตาม CBR ไม่ทันนะ ไม่ใช่ไม่ทันอะไรคือเขาขับกันไวมากแล้วผมไม่อยากขับไวไง ค่อยๆไปดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวออกไฟแดงนี่แหละ เดี๋ยวผมจะจัดหน่อยแล้วผมต้องออกตัวก่อนแล้ว ลองดูนะจะออกตัวแบบ MotoGP เลยนะฮะดูว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดีครับพี่ biker ยอดเนี่ยนะฮะ biker ครับเวลาเราเจอกันก็อย่างเงี้ยฮะทักทายกันไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรฮะ เรารักสองล้อเหมือนกันฮะ อยากจะบอกว่ามันดีมากเลยนะ biker เนี่ยแบบเหี้ยไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยก็ทักทายกันได้สนุกดีจริงๆจริงๆแต่เคยแบบ ไปเจอแล้วก็ทักนะ พยักคอแทบหักอ่ะ พยักแม่ง <laughs> ไม่สนใจเราเลยก็มีนะแบบนั้นก็เยอะเหมือนกัน เราได้แม่ง พงกหน้ากันเหนื่อยเลยอ่ะไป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  วอก่อนวอก่อน มาดิมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย มันมีรถไอ้สัตว์รถเทียบเลยหลุมก็เยอะไม่เอาแล้วกูไม่ไหว ไม่ไหวแล้วกู ยอมไอ้สัตว์ยอม โอ้โห อ๋อหลุมโคตรเยอะเมื่อกี้มีรถด้วยนะตรงขวามือโอ้โหถ้าเลี้ยวมาให้ตายห่าเลยนะ ขับเร็วไม่ได้นะแค่วินาทีเดียวผมบอกเลยถ้าเรา แบบ ตอนเราต้องตัดสินใจให้ดีนะครับเวลาขับรถเร็วๆอ่ะผมว่ามันหลายๆอย่างนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเวโรนาทับลานนะฮะ บอกเลยว่าทริปนี้มากันหลายคันก็เลยไม่ขับไวนะฮะเพราะว่า ด้วยแบบบางคนรถไม่ค่อยพร้อมบ้างนะฮะยางแบบ ไม่ค่อยจะแบบ สมบูรณ์แบบอ่ะเราก็เลยค่อยๆไปกันนะฮะก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็ไปกันเรื่อยๆได้ครับ ไปไปฮะ Let's go ไปกันเรื่อยๆครับวันนี้แต่อยากจะบอกว่าแดดมันร้อนจริงๆนะ ใครที่อยากออกทริปก็เตรียมตัวดีๆนะครับแบบ เจอแดดอย่างเงี้ย ควรที่จะแบบ อย่างน้อยๆอ่ะถึงจะไม่ใช่ผู้ชายสำอางก็เหอะควรจะทากันแดดสักหน่อยอ่ะ แม่งไหม้แบบไหม้สุดๆอ่ะบอกเลย ไปครับเดี๋ยวเราก็ให้เขานำไปแล้วเราก็ขับตามกันตามขบวนกันไปปกตินะ โอ้โห CBR นี่มันแรงจริงๆเลยเว้ย ยอมครับผมขอยอมแพ้นะฮะ รีบก็ไปก่อนเลยครับ ไปฮะ วันนี้มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะมากัน เราก็ออกทริปแบบนี้โคตรสนุกเลยนะมาแบบ หลายๆคันแล้วแบบรู้จักกันอย่างเงี้ย ผมเคยไปแบบบางที่โอ้โห ไปเป็นร้อยคันอย่างเงี้ยไม่เห็นจะสนุกเลยไม่รู้จักใครแล้วก็อะไรไปขับรถกันเป็นฝูงผม สำหรับตัวผมนะมันแบบ มันไม่ทั่วถึงอ่ะมันพูดคุยกันไม่ทั่วถึงมันเยอะเกินไปนะฮะ ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้แหละไปเที่ยวแต่ว่า ถ้าไปขับออกทริปไกลๆอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่ไปนะฮะถ้าไปเยอะเกิน นอกจากถ้าไปทำบุญน่ะได้นะครับไปแบบเยอะๆได้โอเคไปทำบุญ แต่ถ้าไปขับรถเล่นไปเยอะแบบนั้นมัน ขับไม่สนุกนะฮะ มันต้องพะวงหน้าพะวงหลังเยอะ อ้าวมาอีกแล้ว Z800 มาอีกแล้วจะเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ อะไรวะส่งซิกอะไรวะ อ๋อรอข้างหลังด้วย โอ้โหข้างหลังหายเลยนะตอนนี้ ก็ว่าไม่ได้ขับไวนะ สรุปเขาขับช้ากว่าเราอีก ไปครับเดี๋ยวเราก็ขับกันเรื่อยๆ104 105นี่ถือว่าเรื่อยๆหรือเปล่านะไม่รู้นะแต่ถ้าสำหรับรถผมนะผมรู้สึกว่า104 105นี่มันแบบ ขับชิลๆสบายนะไม่เหนื่อย ถ้ารถแบบผมเนี่ยแบบมันเมื่อยหลังไงขับ R6 มันเป็นซุปเปอร์สปอร์ตอย่างเงี้ย คือถ้าเราขับแบบ100 120มันค่อนข้างจะเมื่อยนะมันเหนื่อยกว่าขับไวอีกโอ้โหมาแล้ว ฮายาบุสะ โคตรเท่ เลี้ยวเลี้ยว รถแม่ง ไฟเลี้ยวก็ไม่มีผมอ่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังไฟเลี้ยวถอดออกหมดแล้ว ตอนนี้กำลัง หาซื้อติดอยู่นะฮะไฟเลี้ยว รออีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจัดแน่นอนนะฮะ จอดก่อนจอดก่อน สวัสดีครับ นินจา300เป็นไงท่อแม่งท่อโคตรลั่นเลยนะนินจา300เนี่ยแม่งยิงไม่หยุดอ่ะป้อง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 ไอ้สัส เกิดอะไรขึ้น ZX10 ตัวเก่านะปีอะไรวะ12หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอ้ดันตูดหน่อยดันตูดหน่อยจะได้แรงๆหน่อยดันตูด <laughs> ทำอะไรกัน ทำไมไปโอเคครับไปกันต่อไม่รู้จอดทำอะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้ เห็นเขาจอดเราก็ต้องจอดนะ ดูเสียงโอ้โห CB เอ้ยไม่ใช่ CBR ดิพูดผิดนินจา300เสียงแบบลั่นอ่ะ แต่อยากจะบอกว่าได้เสียงเพราะมันต้อง R6 ไว้เนาะ R6 มันเสียงแบบหวานเจี๊ยบเวลารอบสูงๆนะสุดยอดบอกเลย ยิ่งขับยิ่งมันอ่ะ ไม่รู้ตัวพันมันขับกันมันขนาดไหนแต่ R6 แม่งโคตรมันอ่ะผมบอกเลย ยิ่งรอบสูงนี่แบบ สุดยอด ใครอยากจะซื้ออยากจะตัดสินใจซื้อก็ ไม่พลาด ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปอุโมงค์นะอุโมงค์ทับลานนะเขาเรียกหรือเปล่าเขาเรียกว่าอุโมงค์ทับลานเลยมั้ง เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปถ่ายรูปกันนะฮะเดี๋ยวก็ไปรอชมดูว่ามันจะสวยหรือเปล่า ผมเคยแต่ขับผ่านนะแต่ว่าไม่เคยจอดถ่ายรูป เทลงไปโค้งอ่ะเอียงลงไปโอ้แดกโค้งนะฮะแดกโค้ง <laughs> นะครับเทลงไปอีกเทลงไปพี่เท ทำไมเราไม่แบบ เทแบบเข่าถึงพื้นบ้างวะ <laughs> เห็นคนอื่นเขาออกทริปกันแม่งมีรูปเทเข่าถึงพื้นเลยไม่รู้เขา ขับกันยังไงนะผมก็ไม่ใช่มืออาชีพอะ ไปครับพี่ ไปกันต่อ นี่ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าคุ้นๆนะถนนเส้นนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีขับตามไปเรื่อยๆครับ ก็ยืนพื้นประมาณนี้แหละฮะร้อยกว่าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จังหวะถ้ารถโล่งๆก็ขับไวหน่อย แต่ถึงจะขับไวยังไงเราก็รอขบวนอยู่ดีนะครับ โอ้โหขนอะไรมาเพียบเลยกระบะคันนี้ โอ้โหทำไมวิวมันสวยจังวะมันแบบ มาเจอป่าเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย สวยดีนะมันแบบ โล่งหูโล่งตาดีนะฮะ นี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินทางนี่ดูดิดูดิ วิวก็สวยข้างหน้าเป็นป่าป่าเขาๆหน่อย ไปครับไป เทโค้งกันหน่อยเทโค้งกันหน่อยโอ้โหโค้งแคบโค้งนิดเดียวไปหน่อยนะ โอ้โหดูข้างหน้าเขาซัดกันไปโอ้โหมันเท่แล้วเวลาบิ๊กไบค์เขาแบบไปหลายๆคันอ่ะ เวลาคนแบบเรายืนมองอย่างเงี้ยบิ๊กไบค์ก็ขับอ้อมอ้อมอ้อมหลายคันมันเท่นะ เฮ้ยผมเห็นอุโมงค์แล้วอุโมงค์นี้ใช่เปล่าวะใช่แน่เลย อุโมงค์นี้แหละเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันใช่ใช่จอดแล้วจอดแล้วโอเคเดี๋ยวผมนำไปก่อนเลย น่าจะอุโมงค์นี้แหละมันถ่ายตรงไหนวะมันจอดตรงไหนวะ จอดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้เออก็ว่ารถใหญ่โคตรเยอะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักแป๊บนะฮะ ร้อนจิบหาย โคตรจะร้อน ดูแดดดิโคตรจะร้อน
ครับไปอีกประมาณ3 โลก็เวโรนาเดี๋ยวพักกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะกลับก็เขากลับเราจะ
ครับ อ่า
ไปต่อด้วยกันไหม
ไปไปไปพี่
เดี๋ยวมันต้องชุด
เอ้ยรถผมจอดไม่เท่เลย ได้ป่ะพี่ได้อยู่ได้อยู่ ไปพี่ถ่ายรูปกัน ขอแอครอเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมนู้นกันบ้างดีกว่านะ ไหวเปล่าโหแขน <laughs> ยางเหลือยางเหลือ ไปครับเดี๋ยวไปลั่นอุโมงค์กันหน่อย อุโมงค์นี้แหละเบิ้ลให้หูแตกเดี๋ยวคอยดูนะ โอ้โหดูเสียงโอ้โห รอบ 18,000 กันไปเลย 17,000 18,000 กันไปเลย ว้าย เสียงแม่ง ฟังเสียงนะ โอ้โหเสียงมันแบบโอ้โห โคตรเท่เหี้ยโคตรสุดยอดบอกเลย R6 แม่งเสียงหวานเจี๊ยบเลยนะ สุดยอดสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันไป เวโรนากันต่อเห็นเขาบอกว่าอีกประมาณ3 กิโลนะ ถ้า3 กิโลก็นิดเดียวฮะ กระดิกนิ้วนิดเดียวก็ถึงแล้ว3 กิโลอ่ะ <laughs> ไปครับไปโหดูข้างหน้าดิ ภูเขาวิวมันสวยจริงๆเลยนะ ไปครับไหนวะเวโรนา3 กิโล ใกล้ถึงอย่างว่าร้อนจะตายห่าแล้วข้าวก็หิว เดี๋ยวหลังจากพักกินข้าวเวโรนานะฮะเราก็มีไปขึ้น วังน้ำเขียวแล้วครับที่แบบว่า โค้งเยอะๆเลยอ่ะแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเทโค้งก็เป็นยังไงบ้าง ว่าน่าจะได้หลุดโค้งกันบ้างแหละดูทรงแล้ว ขนาดแค่เขาใหญ่โค้งนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ปัญหาเยอะแยะชิบหายเลย โอ้รถบรรทุกเยอะชิบหายนะฮะระวังด้วยนะครับใครที่ขับแบบอย่าไปขับใกล้ๆเยอะนะมันแบบมันเหมือนมันจะดูดอะ ระวังระวังด้วยนะฮะขับขี่ปลอดภัยครับผม เวโรน่าอยู่ไหนเวโรน่ากูหิวข้าวแล้วเว้ย นี่ไงนี่หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงจะเลย เฮ้ยเขาไม่ให้เข้าอ่ะข้างในเวโรน่า มันปิดไม่ให้เข้านะเรา อ๋อเราก็ไปเข้าปั๊มแทนอ๋อนี่ไง เวโรน่าด้านในเขาไม่ให้เข้าแล้วที่จริงมันสวยมากเลยนะครับไปถ่ายรูปไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไปจอดรถกันก่อน สำหรับใครที่ชอบ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะฮะฝากติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะนิดๆหน่อยๆสนุกสนานกันนะครับโอเคเดี๋ยวหาที่จอดกัน เดี๋ยวถ่ายรูปเท่ๆสักหน่อยนะเว้ย เจอกันนะคลิปต่อไป บายบาย
Oh no!